สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาในช่วงปักแรกของเดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ นับตั้งแต่วันที่หนึ่งไปจนถึงวันที่ สิบห้า กรกฎาคมนะคะ ในระยะปักแรกของเดือนกรกฎาคมนี้ ดาวใหญ่ๆที่ได้ทำการโคจรยกย้ายราศีก็จะมีความมั่นคงมีความเสถียรมากยิ่งขึ้นก็จะเป็นช่วงที่แต่ละลัคนาราศีได้รับอิทธิพลโดยตรงจากดาวใหญ่แต่ละดวงค่ะ ไม่พอเท่านั้น ดาวพระศุกร์ได้โคจรมาเป็นเกษตราธิบดี คลิปวิดีโอนี้เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีมิถุนค่ะ ในระยะปักแรกของเดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแก่ดวงชะตาของคุณนะคะและการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนั้นสมัยก็ต้องขออธิบายอย่างนี้ค่ะว่ามันเป็นไปได้ทั้งสองรูปแบบคือเปลี่ยนแล้วดีขึ้นกับอีกรูปแบบหนึ่งคือเปลี่ยนแล้วแย่ลงแต่คำว่าแย่ลงในที่นี้เนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าจะทำให้ชีวิตของคุณเดือดร้อนขนาดนั้นนะคะมันอาจจะเป็นบริบทที่คุณเนี่ยไม่พึงพอใจหรืออาจจะเปลี่ยนแล้วมันไม่ถูกใจคุณแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะคะเหตุผลเนี่ยก็เนื่องมาจากว่าดาวพระพฤหัสดาวศุภเคราะห์ใหญ่ได้ทำการโคจรมาสถิตทับลัคนาราศีเกิดของคุณค่ะนี่คือการเปลี่ยนแปลงที่ชาวลัคนาราศีมิถุนได้รับแล้วจะนำพาชีวิตของคุณไปสู่ความก้าวหน้าไปสู่ความสำเร็จอีกขั้นหนึ่งนะคะแต่ในขณะเดียวกัน ดาวพระศุกร์แล้วก็ดาวมฤตยูค่ะได้ทำการโคจรสถิตอยู่ที่เรือนวินาศของดวงชะตามันอาจจะมีเรื่องที่ไม่ชอบมาพากลเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นกับชีวิตของชาวลัคนาราศีมิถุนในระยะนี้มีเรื่องปุบปับฉับพลันมีเรื่องที่คาดไม่ถึงนึกไม่ถึงประมาณนี้นะคะเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องใช้สติสัมปชัญญะแล้วก็ต้องใช้เหตุและผลในการดำเนินชีวิตให้มากขึ้นค่ะ เรามาพิจารณากันไปในแต่ละด้านนะคะเรามาเริ่มต้นกันที่ด้านการงานกันก่อนค่ะสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะดาวพระพฤหัสบดีถือเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะแล้วก็ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิของคุณค่ะอย่างที่สมัยได้บอกไปว่าโคจรมาทับลัคนาราศีเกิดดังนั้นงานมีโอกาสก้าวหน้านะคะมีเกณฑ์ที่จะได้รับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีผู้หลักผู้ใหญ่คอย support ผลักดันการทำงานเป็นทีมเป็นกลุ่มจะให้ผลดีมากกว่าการทำงานเดี่ยวๆเพราะฉะนั้นช่วงนี้ชาวลัคนาราศีมิถุนไม่ควรปิดกั้นตัวเองนะติดต่อเจรจาประชาสัมพันธ์พูดคุยอันนี้จะดีมากรวมไปถึงงานที่เกี่ยวข้องกับวิชาการไม่ว่าจะเป็นการสอนการถ่ายทอดความรู้นะคะหรือการวิจัยรวมไปถึงงานแพทย์งานสาธารณสุขทุกรูปแบบจะมีมุมที่ดีและก็คึกคักอย่างมากสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนค่ะ ประการต่อมาค่ะชาวมิถุนคุณจะได้รับการเกื้อกูลสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่เป็นอย่างดี และคุณเนี่ยอาจจะไม่ได้รับการสนับสนุนแบบซึ่งซึ่งหน้านะอาจจะเป็นการแอบช่วยเหลือแอบ support คุณหรือแอบให้คำปรึกษากับคุณเพราะว่าผู้หลักผู้ใหญ่รู้ดีค่ะว่าถ้าเขาช่วยเหลือคุณแบบตรงๆตัวคุณเองนั่นแหละที่จะถูกมองไม่ดีคนอื่นคนรอบข้างจะมองว่าเอ๊ะคุณไปประจบประแจงหรือเปล่าหรือไม่นานตัวคุณก็จะถูกติฉินนินทาอย่างนี้เป็นต้นนะคะเพราะฉะนั้นในช่วงนี้มันจะมีการช่วยเหลือแบบลับๆเข้ามาซึ่งถือว่าเป็นผลดีต่อดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะ งานใดที่เกี่ยวข้องกับการแก้ไขปัญหาหรืองานซ่อมแซมค่ะงานบริการงานที่เกี่ยวข้องกับการขนส่งการเดินทางจะมีมุมที่ดีค่ะสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนสิ่งที่เป็นปัญหาของตัวคุณเลยในแง่มุมของการทำงานนะอย่างแรกค่ะมันอาจจะมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบการทำงานใหม่ๆโดยที่คุณไม่ทันตั้งเนื้อตั้งตัวอย่างเช่นระบบการทำงานเดิมๆของคุณที่มันเป็นรูทีนเดิมๆเนี่ยมันจะไม่เหมือนเดิมแล้วค่ะต้องเปลี่ยนใหม่หมดอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือคุณอาจจะต้องเจอกับบริบทใหม่ยกตัวอย่างเช่นหัวหน้างานคนเก่าออกไปก็มีหัวหน้างานคนใหม่เข้ามาแล้วคุณทำงานกับเขาแบบยังไม่สนิทใจยังไม่ไว้เนื้อเชื่อใจซึ่งกันและกันสื่อสารกันยังไม่ลงล็อกลงตัวสักเท่าไหร่รู้สึกถึงความอึดอัดในการทำงานเกิดขึ้นหรือมีเพื่อนร่วมงานคนเก่าออกไปคนใหม่เข้ามาแล้วทำให้งานมันไม่ค่อยราบรื่นเท่าที่ควรมีความขัดแย้งกันเกิดขึ้นในที่ทำงานแบบนี้ก็เป็นไปได้และชาวลัคนาราศีมิถุนหลายคนหลายท่านนะคะจะถูกใส่ร้ายใส่ความถูกมองไม่ดีนะหรือเป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีมิถุนเนี่ยอาจจะมีคนมาคอยกลั่นแกล้งรังแกนะคะในในแง่มุมของการทำงานมีคนมาลอกมีคนมาก๊อปปี้ผลงานของคุณด้วยแล้วก็อาจจะมีเกณฑ์ถูกลอกไอเดียถูกลอกความคิดไปด้วยเพราะว่าดาวปุตตะซึ่งเป็นดาวแห่งความคิดหรือไอเดียสร้างสรรค์เนี่ยโคจรมาอยู่ในเรือนอับนะคะคือความคิดไอเดียมันไม่เฉิดฉายมันไม่ถูกเปล่งประกายออกมาคุณคิดได้ดีแล้วแต่มีคนมาก๊อปปี้ไปเขาไปเคลมว่าเป็นผลงานของเขาอารมณ์เป็นประมาณนี้นะคะ ประการต่อมาค่ะถ้าเราจะพิจารณาในแง่มุมของการเงินการทองนะคะชาวลัคนาราศีมิถุนคะช่วงนี้อาจจะต้องพึงระมัดระวังในเรื่องของค่าใช้จ่ายหน่อยนะดาวพระเสาร์ดาวเจ้าเรือนมรณะโคจรมาสถิตอยู่ที่ราศีมีนมันอาจจะมีการใช้เงินไปกับการลงทุนค่อนข้างมากลงทุนในเรื่องของการงานถ้าคุณคิดมาดีแล้ววางแผนมาดีแล้วเราไม่ว่ากันค่ะสามารถลงทุนได้ต่อยอดได้แต่อะไรก็ตามที่คุณยังไม่ได้คิดยังไม่ได้วางแผนอยู่ๆมีคนมาชักชวนให้คุณไปร่วมหุ้นร่วมลงทุนพอคุณลงทุนคุณก็มองว่าอ้าวใช้เงินไปกับการงานไม่น่าจะมีปัญหาอะไรสุดท้ายถูกหลอกถูกโกงเกิดขึ้นได้นะ อ่าแล้วก็ดาวพระศุกร์อยู่ในเรือนเอ่อวินาศของดวงชะตาเล็งไปยังเรือนอริอีกให้ระมัดระวังคนที่จะเข้ามาคบคุณเพื่อหวังผลประโยชน์นะชาวลัคนาราศีมิถุนไม่ควรไว้ใจใครนะในเรื่องของเงินเงินทองทองให้ระมัดระวังค่าใช้จ่ายที่จะเกิดขึ้นแบบปุบปับฉับพลัน ในระยะปักแรกนี้อาจจะเจอกับของเสียของพังค่อนข้างบ่อย มีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการเดินทางบ่อย มีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการ รักษาตัวเองรักษาสุขภาพอย่างนี้เป็นต้น หรือบางทีถ้าตัวคุณไม่ได้ป่วย ก็อาจจะเป็นลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงหรือคนในครอบครัวที่ป่วยไข้ไม่สบายแล้วคุณต้องเป็นกำลังหลักในการจุนเจือเขาเหล่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องเงินเนี่ยมันยังไม่ได้ไว้ มันยังไม่ได้น่าไว้วางใจมากเท่าที่ควร คุณยังต้องวางแผนการเงินการทองของตัวเองให้ดีนะคะ ระยะนี้อาจจะมีคนมาขอหยิบยืมเงินคุณด้วยนะ เขาเดือดร้อนมา เขามาเล่าปัญหาให้คุณฟัง เขามาเล่าความทุกข์ของเขาให้คุณฟัง แล้วคุณเนี่ยเป็นคนที่ใจดีใจอ่อนที่เห็นใจคน ก็อาจจะยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือ แล้วพอช่วยเหลือไปแล้วเนี่ย คุณอาจจะเดือดร้อนเอง เพราะว่าหมุนเงินไม่ทันไม่ได้หมายความว่าช่วยเหลือไปแล้วเขาจะเบี้ยวคุณอะไรนะ แต่ตัวคุณนี่แหละ คือมันมันค่อนข้างที่จะคาบเส้นอยู่แล้วในเรื่องของการเงิน มันค่อนข้างที่จะได้รับเงินเดือนมาแล้วก็ใช้จ่ายพอดีทั้งเดือน แล้วคุณยังให้คนอื่นหยิบยืมเงินอีก มันก็อาจจะทำให้ตัวคุณนั้นเดือดร้อนได้นะคะ เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังเอาไว้ด้วยนะ ประการต่อมาค่ะ ถ้าเราจะพิจารณาในแง่ของความรักความสัมพันธ์ระยะนี้มีเกณฑ์ทะเลาะเบาะแว้งกับคนรักคู่รักค่ะมีเกณฑ์เป็นไปได้ที่ชาวลัคนาราศีมิถุนและคนใกล้ชิดคนใกล้ตัว ไม่ใช่แค่คนรักคู่รักเท่านั้น อาจจะเป็นคนในครอบครัว เครือญาติเพื่อนสนิทมิตรสหายจะมีปากเสียงกัน ความสัมพันธ์อาจจะอยู่ในช่วงที่ขุ่นข้องหมองใจกันนะคะ บางทีกลุ่มเพื่อนกันเองจับกลุ่มนินทากัน หรือในคนที่ทำงานมีคนไม่พอใจกันไม่ถูกกัน ทำให้คุณเนี่ยจะต้องรับเรื่องราวเหล่านี้ คือมันเป็นลักษณะที่ชาวลัคนาราศีมิถุนอาจจะต้องได้ยินเรื่องราว toxic เรื่องราวของคนนั้นไม่ชอบคนนี้ คนนี้ไม่ถูกกันกับคนนั้นบ่อยครั้งได้ ถ้าหลีกเลี่ยงจากเรื่องราวเหล่านี้ได้จะดีมากๆ เพราะบางทีเรื่องราวเหล่านี้แม้มันมันจะไม่ใช่เรื่องราวของคุณก็ตาม แต่พอได้ยินได้ฟังมากๆแล้วมันบั่นทอนจิตใจ มันทำให้จิตใจเราหดหู่นะคะ หลีกเลี่ยงในเรื่องของการฟังเรื่องราวเหล่านี้ให้มากขึ้นก็จะดีกว่านะคะ ชาวลัคนาราศีมิถุนคะ ถ้าจะพูดถึงในแง่ของความรักความสัมพันธ์เลยเนี่ยอาจจะเป็นไปได้นะที่คุณจะได้เจอกับชาวต่างชาติ เจอกับคนผ่านทางออนไลน์ หรือเจอกับคนที่อยู่ทางไกลนะ อย่างเช่นคุณเป็นคนกรุงเทพ แล้วคุณได้เจอคนที่ถูกใจเป็นคนภาคเหนือ หรือเป็นคนใต้อะไรก็ว่ากันไปนะ ยังมีมุมนี้นะคะ เจอคนที่พื้นเพ หรือว่าวัฒนธรรมไม่เหมือนกันไปเลย หรือต่างบ้านต่างถิ่นต่างเมืองเกิดกันไปเลย อย่างนี้เป็นต้นนะคะ สิ่งที่อยากจะฝากเตือนชาวลัคนาราศีมิถุนในระยะปักแรกของเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ ก็คือมีเกณฑ์ที่จะได้โชคจากปัญหา ชาวลัคนาราศีมิถุนท่านใดที่เจอกับปัญหาอุปสรรค เจอกับการเฉี่ยวชนยกตัวอย่างนะ คุณอาจจะเฉี่ยวชนเอง หรือคุณขับรถขับราอยู่แล้วเจออุบัติเหตุบนท้องถนน ก็อาจจะมีโชคมีลาภจากตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นั้นๆ คือมันเป็นการได้โชคได้ลาภจากปัญหา อย่างที่หลักโหราศาสตร์เขาเรียกว่าทุกขลาภนั่นเองนะคะ ก็ลองดูนะสำหรับชาวมิถุน ลองแบบหอมปากหอมคออย่าไปเยอะอย่าไปมากมายอะไรนะคะ คร่าวๆเท่านี้สำหรับชาวมิถุนค่ะ ชาวมิถุนท่านใดที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้ สมัยก็อยากจะให้คุณน้อมเอาพลังงานดีๆ กล่าวคำพูดดีๆต่อตัวคุณเอง หรือจะพิมพ์คำพูดดีๆมาใต้คลิปวิดีโอนี้ เพื่อเป็นการบอกให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ บอกให้เทพยดาฟ้าดินทั้งหลายได้รับรู้ว่า ต่อแต่นี้เป็นต้นไป คุณจะขอน้อมเอาพลังงานดีๆจากดาวทุกดวง เข้ามาเป็นแรงกระตุ้น เข้ามาเป็นแรงผลักดันตัวคุณ ให้คุณได้ประสบพบเจอแต่ความสำเร็จและราบรื่นค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ